สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทบทวนวิธีการถอด square root ของตัวเลขต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งของคณิตศาสตร์ในระดับม.ต้นนะครับ เวลาที่เราจะถอด square root ของตัวเลขนะครับ เราจะต้องทำอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับหนึ่งคือเอาเลขนั้นมาแยกตัวประกอบ โดยจะพยายามแยกให้เจอเลขที่คูณกันเป็นคู่ๆนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะยุบเลขใน root หนึ่งคู่ออกมาเป็นเลขข้างนอกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนเลขที่ไม่มีคู่เรายังคงปล่อยทิ้งไว้ใน root เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้มีโจทย์มาให้ดูเป็นตัวอย่างอยู่ สิบ ข้อด้วยกันนะครับ เป็นข้อที่เรียงจากเลขน้อยไปเลขมาก แล้วก็จากข้อง่ายไปข้อยากนะครับ ซึ่งใน ห้า ข้อแรกนี้นะครับ ตอนนี้กำลังแยกตัวประกอบให้ดูนะครับ ว่ามันคือเลขอะไรคูณกันบ้างนะครับ หลังจากแยกตัวประกอบเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราจะมายุบตัวเลขนะครับ ไปดูที่ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เรายุบเลขสอง หนึ่งคู่ออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะได้คำตอบคือสองรูทสองนะครับ ข้อสองนะครับ เรายุบเลขสามได้หนึ่งคู่นะครับ ได้คำตอบคือสามรูทสองนะครับ ข้อที่สามนะครับ เลขสี่ยุบได้หนึ่งคู่นะครับ ได้คำตอบคือสี่รูทสองนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ยุบห้าได้หนึ่งคู่นะครับ คำตอบคือห้ารูทสองนะครับ และข้อที่ห้านะครับ เลขหกยุบได้หนึ่งคู่นะครับ คำตอบคือหกรูทสองนั่นเองนะครับ อันนี้คือห้าข้อแรกกับโจทย์ที่เช็คจากเลขง่ายๆนะครับ ต่อไปจะเป็นโจทย์ข้อที่หกถึงข้อที่สิบนะครับเริ่มกันที่ข้อหกนะครับ เราจะแยกยี่สิบเจ็ดเป็นสามคูณสามคูณสามก่อนเลยนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ เราแยกสี่สิบแปดเป็นสี่คูณสี่คูณสามนะครับ ข้อที่แปดเราแยกเจ็ดสิบห้าเป็นห้าคูณห้าคูณสามนะครับ ข้อที่เก้านะครับ อันนี้เราแยกเป็นหกคูณหกคูณสามนะครับ มันจะได้หนึ่งร้อยแปดพอดีนะครับ และข้อที่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเราแยกเป็นเจ็ดคูณเจ็ดคูณสามนะครับอ่ะต่อไปเราจะมายุบเลขในรูทนะครับ เริ่มที่ข้อหกนะครับ เลขสาม หนึ่งคู่นะครับ ยุบออกมาเป็นสามรูทสามนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ เลขสี่ หนึ่งคู่ ยุบออกมาเป็นสี่รูทสามนะครับ ข้อที่แปดนะครับ เลขห้า หนึ่งคู่ ยุบออกมาเป็นห้ารูทสามนะครับ ข้อที่เก้านะครับ เลขหก หนึ่งคู่ ยุบออกมาเป็นหกรูทสามนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบนะครับ เลขเจ็ด หนึ่งคู่นะครับ ยุบออกมาเป็นเจ็ดรูทสามนั่นเองนะครับ